สวัสดีเจ้า วันนี้ปาแอ่ววัดพระธาตุดอยนะโมเนาะ วันนี้จะมีก๋านดาครัวนะเจ้า ข้าวตอกดอกไม้นะ วันพรุ่งนี้จะมีงานสรงน้ำพระธาตุดอยนะโมเนาะ อันนี้ก็ช่วงหน้าฝนเหมือนตี้อันบอกอะเจ้า ก็คือมอสพื้นนะ เหมือนพรมนะ เขียวสวยอะ เดินเหยียบนี่ก็มีความรู้สึกผิดเลย <laughs> พระธาตุดอยนะโมนี่ก็เป๋นพระธาตุเก่าแก่นะเจ้า อายุประมาณ 700 ปี๋เนาะ บางท่านก็ฮู้แล้ว บางท่านก็บ่ฮู้เตื้อเนาะ ก็อันนี้ก็บูรณะขึ้นมาแบบสองรอบนะคะ แต่ก่อนก็จะองค์บ่ใหญ่เต้าใดนะเจ้า ก็ที่นี่ก็มีครูบาอาจารย์นะคะ ท่านได้เดินธุดงค์มาจาริกธรรมที่นี่เนาะ ก็มีอาทิหลวงปู่มั่นนะคะ หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว อนาลโย หลวงปู่ตื้อนะคะ แล้วหลวงปู่พรหมนะคะ หลายๆ องค์นะคะ ที่เดินธุดงค์มาจาริกธรรมที่นี่นะ ที่นี่ก็เลยกลายเป็นโบราณสถานนะ ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน อนุสรณ์สถานจาริกธรรมของครูบาอาจารย์นะคะ อันนี้ลูกของเจ้าลำไยอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณโดยรอบๆ เนาะ เดี๋ยววันพูกก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูกั๋นกำนะ อันนี้ก็มาดูบรรยากาศต๋อนบ่มีคนนะจ๊ะ จะซึมซับธรรมชาติเนาะ เนี่ยค่ะ คือ อันนี้บ่ใจ้พรมนะคะ เป๋นไอ้นี้ เป๋นมอสอะ ขึ้นต๋ามธรรมชาติอะ เวลาหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวหมอกลงเยอะๆ นะคะ เขียวเลย อันนี้เขียวอยู่ประมาณ 50% นะจ๊ะ ถ้าฝนตกเยอะๆ หรือว่าหน้าฝนจัดๆ เลยนะ มันจะเขียว องค์พระธาตุจะเขียวนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้คือเสน่ห์ของวัดพระธาตุดอยนะโมเนาะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นป่าไม้สักนะ ป่าไม้สักทองนะคะ ก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะ <laughs> บนดอยลูกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าไม้สักทองล้วนๆ นะคะ บรรยากาศเนี่ยแตกต่างจากหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งนี่มันก็จะมีความงามแถมอย่างนะ มีแต่ต้นไม้ใบไม้แบบนี้ พอมีหน้าฝนมันก็จะเขียวชอุ่มค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบๆ พอสังเขปนะเจ้า นะ ช่วงหน้าฝนนี่มันก็จะงามนะเจ้า มันมองไปตางใดมันจะเขียวชอุ่มนะคะ มอสขึ้นเต็มเลยค่ะ นะคะ องค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของทุ่งบัวขาวนะ จะมีการสรงน้ำพระธาตุทุกๆ ปีนะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 นะคะ เป็นเดือนล้านนาเนาะ พระธาตุดอยนะโมนะคะ ไอ้ข้างพื้นข้างล่างเป็นหินศิลาแลงหมดเลยนะคะ หินเก่าหินแก่เลยค่ะ บ่ได้ไอ้หินใหม่ซื้อมาสร้างนะคะ คือของเก่าดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ ส่วนอิฐบล็อกที่มีมอสขึ้นนี่ก็คือบูรณะขึ้นมาใหม่เนาะ อันเก่าๆ ก็ปรักหักพังไอ้ตรงเนี้ยค่ะ พื้นหินตรงเนี้ยค่ะ เป็นหินศิลาแลงนะคะ อันนี้ก็ใผผ่านไปผ่านมาเวียงป๊าวนะจ๊ะ คือมาไหว้วัดดอยแม่ปางละ แล้วก็พระธาตุตาหลงก็แวะเวียนมาไหว้สาพระธาตุดอยนะโมได้นะคะ และเนี่ยค่ะ เป็นที่นี่ก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานจาริกธรรมนะคะ ของครูบาอาจารย์นะคะ ก็คืออย่างตี้อันบอกก็คือมีหลวงปู่มั่นเป็นหลักนะคะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว หลวงปู่พรหม แล้วก็หลวงปู่แหวน แล้วก็หลวงปู่ตื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวอันจะถ่ายบริเวณโดยรอบๆ นะคะ ก็เป็นป่าเขาลำเนาไพรนะคะ หน้าฝนนี่มองตางใดก็เขียวงามเนาะ เขียวชอุ่มนะคะ อันนั้นก็คือหอป้ออุ๊ยหนานใจนะเจ้า ก็คือเป็นเจ้าที่เจ้าทางดูแลปกปักรักษาพระธาตุดอยนะโมแห่งนี้นะคะ บ้านเรือนไทยเนาะ สวยเนาะ บ้านป้ออุ๊ยหนานใจนะคะ บรรยากาศเนาะ เขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้สักทองหมดเลยนะคะ เอาผ้าเหลืองๆ ที่มาพันต้นไม้นะคะ ทางเหนือเขาเรียกนิยมว่าอะหยังก็ บัวต้นไม้อี้นะ นะคะ มองไปตางใดก็เขียวเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นทางไปบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะคะ สร้างไว้กันน่าจะปี จำไม่ได้ 65 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ก็อันแล้วก็ชาวบ้านและคณะผ้าป่ากรุงเทพฯ มาสร้างถวายวัดพระธาตุไว้ ก็เดินลงไปประมาณ 169 ขั้นนะ ข้างล่างก็จะมีบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะ แต่ในความคิดอันข้างล่างน่าจะ ตรงบ่อน้ำน่าจะเป็นปล่องนะ เรียกทางขึ้นพญานาคนะ ที่นี่เขาก็บึงนาคาอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นรูปเหมือนของพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ ตรงนี้ก็มีเรื่องเล่าอยู่นะคะ ก็หลวงปู่มั่นเคยเดินธุดงค์มาจาริกธรรมที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีพญานาคนะ ติดสอยห้อยตามมาตลอด ซึ่งเป็นน้องชายของหลวงปู่มั่นนะคะ ที่แบบกลับชาติมาเกิดเป็นพญานาค อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะ <laughs> เรื่องเล่าต่อๆ กันมานะ เขาเล่ามา อันเล่าต่อแล้วกันเนาะ อันก็ไม่ได้ฟันธงนะ ข้างล่างก็เลยเป็นบึงนาคา แต่คิดว่าบ่อน้ำน่าจะเป็นปล่องพญานาคนะ อันนี้อันอาจจะมโนเองนะคะ <laughs> ก็บ่อน้ำข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ที่ชาวบ้านเขาเชื่อถือกันนะคะ ก็เอาไปกินไปใช้นะ แก้โรคแก้ไข้ แก้ปวดแก้เมื่อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามความเชื่อตามความศรัทธาเนาะ ส่วนจะพาเดินลงไปไหม 169 ขั้นนะ อันเดินลงไป อันยังไม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศพอสังเขปแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเหล็กลงไป แล้วก็มีราวนะคะ ก็ 169 ขั้นนะคะ ก็มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ บรรยากาศก็ฮีลใจนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะ ทำไร่ทำสวนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดทำนานะคะ ก็เดี๋ยวประมาณสักปลายเดือนก็จะมีไถนา ก็ปลูกข้าวกันนะคะ ปีนี้จะพาดำนาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ถ้าลงไปข้างล่างมันก็เป็นป่าไผ่ ป่าไผ่ไม้ซางสวยงามมากๆ ค่ะ แต่ช่วงหน้าแล้งกับช่วงหน้าฝนบรรยากาศจะแตกต่างกันเนาะ หน้าฝนมองไปทางไหนมันก็เขียวชอุ่มสดชื่นเนาะ เดี๋ยวอันพาไปดูแมงข้าวตอกดีกว่า